ฮัลโหลสวัสดีฮะทุกคนพบกับข้าวต้มมัด channel ทุกคนนะดูนี่ฮะไอ้น้องชื่อบุญเถิกนะฮะทุกคน <laughs> น้องข้าวต้มนะฮะทุกคนเดี๋ยวไปดู react ข้าวต้มกับข้าวตังเขาเจอน้องเขาจะเป็นยังไงไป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 นู่นนู่นนู่นข้าวต้มข้าวตังอยู่นู่น อยู่ใส่ละอยู่ใส่ละ เออนู่นละนู่นละเอ้ยอยู่ในบ้าน เปิดประตูเปิดประตู โอ้โห สภาพดูสิ โอ้โห โอ้โห ปิดประตูเลย ข้าวต้มเห็นน้องแล้วนะทุกคน แต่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 เอามิวมิวถือกล้องพี่หน่อย เลยเลยเลย แต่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 ทุกคนนะเดี๋ยวนี่ น้องใหม่ข้าวต้มชื่อเถิกนะทุกคน ชื่อบุญเถิก เดี๋ยวเรามาดูข้าวต้มกับข้าวตังนะ ตาเอ๋ใครเนี่ย ไอ้ใครเนี่ย ข้าวตังข้าวต้ม ข้าวต้มดูน้องดูน้อง ดูน้องดูน้อง
ฮะผู้ใดวะผู้ใดวะ ผู้ใดผู้ใดมันเป็นไผเป็นลูกเต้าเด้าด่าใคร หืม หืมเป็นลูกเต้าเด้าด่าใคร หืมปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยเดี๋ยวนี้ ป๊าป๊ามันเป็นใครป๊าป๊า ป๊าป๊าเอาหนูซิงมาทำไม
ไม่ใช่หนูซิงลูก น้องน้องไม่ใช่หนูซิง ไม่ใช่หนูซิง
อ้าวผู้ใดเอาหนูซิงมาวะเปียกคือเอาหนูออกบ้าน
ไอ้เวอร์
ตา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 
เอาต้องเอาต้องเอาต้องน้องกลัวเออเอาต้อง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 ไม่เอาไม่เอาลูกน้องกลัว ต้องน้องกลัวลูก
มันเป็นไผ มันเป็นไผ มันลูกเต้าเด้าด่าใครมึงมาแต่งหุ่นยังเดียใจ
เป็นยังเอาหนูซิงเข้าบ้าน
ป๊าป๊าป๊าเอาหนูซิงมาทำไม
ลูกลูกน้องน้องน้อง ชื่อบุญเถิกลูก
มึงซื้อบุญเถิกกว่าซื้อคือบ่ให้แท้ มึงซื้อให้คือหมามึงแหละ
ลูกอย่าบูลลี่น้องสิ ดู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  อย่าทำอย่าทำ โอ๊ย เดี๋ยวข้าวต้ม ใจเย็นลูกใจเย็น
มึงมาจะใส่
น้องกลัวลูกน้องกลัว น้องกลัว มา ไม่ใช่ ลงมาแม่ลงมาแม่ ลูกลูกลูกไม่เอาลูกน้องกลัวน้องยานลูกน้องยานอยู่ ข้าวต้มน้องยาน น้องจะฉี่แตกใส่ป๊าป๊านะ
เอาไว้กลับเดี๋ยวนี้เอาไว้กลับเดี๋ยวนี้ผู้ใดบอกเอาหมูซิ่งเข้าบ้าน
ไม่ใช่หมูซิ่งลูกอย่าบูลลี่น้องอย่าบูลลี่น้อง
นี่
เดี๋ยวฟังป๊าป๊าก่อนเดี๋ยวฟังป๊าป๊า น้องอย่าทำน้องนะอ่ะขอมือสัญญาขอมือก่อนขอมือโอเค ข้างนึงข้างนึง เอามืออีกข้างนึงก่อน นั่งลง เขาตังนั่งลงครับนั่งลงครับโอเคนี่ฟังป๊าป๊าขอมือก่อน อันนั้นน้องยานลูก น้องยานเบาๆนั่งลง นั่งลงค่ะโอเคเก่งมาก เอา อย่าฟ้าวลูกอย่าฟ้าว นั่งลงข้าวต้มโอเคข้าวตังนั่งลงครับ ข้าวตัง นี่คุยกันก่อนอันนี้น้องนะลูกอย่าทำน้อง น้องยานลูกน้องยาน
มึงมาได้ไส มึงมาแต่ดาวไส มึงดาวใดดาวอังคารดาวพฤหัสดาวพระศุกร์ดาวพระเสาร์มึงว่ากูมาแต่คนแห่งตำแหน่งใด มึงมาอยู่บ้านกูได้จังใด มึงได้มากับป๊าป๊ากูอุ้มมึงมาน่ะ ซื้อยังก่อนซื้อยังก่อน
บุญเถิกลูกบุญเถิก
อ๋อจะเป็นซื้อมึงหายที่หนามึงเนาะ
โอ้พอแล้ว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  พอแล้วลูกน้องกลัวน้องกลัวไม่เอาพอแล้ว เอาไปพอเอ้ย ต้มไม่เอาลูกนี่ปล่อยไม่ได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวข้าวต้มจะสวบน้อง เดี๋ยวข้าวต้มจะสวบ อมนิดไปไปพอแล้วไปเข้าบ้านไปป้าอาบน้ำให้ไป ดูคอหนูเปื้อนมากลูก ไป พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วอย่าว่าน้องอย่าทำน้องลูกอย่าทำน้องน้องกลัวเห็นไหมโอเคเข้าบ้านไปไปอาบน้ำไปอาบน้ำทั้งสอง
จะไข่ให้นะเด้อไปแล้วจุ๊บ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 
พอแล้วลูก พอแล้ว
อย่ามา มึงกลับบ้านมึงเดี๋ยวนี้มาบุญเถอะ บุญเถอะ
ไปเลยเด้อลูก ไปเลยนะไปเลย
ไม่สิบ่ได้ บ่ให้ไป บ่ให้ไปไปนั่งไปใช้ก็สิไปนั่ง
ไปก่อนนะป้าไปก่อนนะไปก่อนนะ
บ่ให้ไปไปนั่ง
รอลูกไปรออาบน้ำเลยคอดำปื้อๆอยู่
ไปนั่งบ่ไป ผู้ใดบ่ให้ไปก็สินั่งอยู่นี่ล่ะ บ่มีทางเฝ้าไว้แล้ว
ไปก่อน
บ่ได้ดอก มาแกล้งมาแกล้ง ไป สิไปก็ไปอยากนอน
ไปแล้วสั่ง พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว น้องย่านเนี้ย อย่าทำลูกน้องจะเหี่ยวเหี่ย ข้าวตังครับอ่ะขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยโอ้โอ้โอ้น้องลูกน้องข้าวตังน้องครับ น้องทำน้องเบาๆนะทำน้องเบาๆนะ น้องเบานะ
มึงมาจะใส่มาบอกคุณเถอะฮะแมวเป็นไผ ฮะไอ้คุณเถอะคุณเถอะเรามาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะเล่นน้ำดูเล่นน้ำดูบอกคำน้อยเล่นน้ำดูเออเออ
ไม่เอาลูกพอแล้ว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 น้องจะซอกลูกน้องจะซอกน้องตัวเล็กโคตร พอแล้วโอ๊ย เออ
เออเออ เออเอาเลยข้าวตังเอาเลยเขาจะไปย่อมป้าป้าต้องหักเข้าสองคนเท่านั้นข้าวตังมึงเอาเลยข้าวตัง ไอ้ลงมาเดี๋ยวคนเดียวมา
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว พอแล้วน้องกลัวลูก พอแล้วนะทุกคนนะ น้องย่านฮะโอ้น้องจะเหี่ยวแตกตังดูตัวหนูหน่อย แล้วตีนก็ง่ายกว่าเขาแล้วเอา
ลงมานั่งลงมาเดี๋ยวนี้นั่งลงมาเดี๋ยวนี้
พอแล้วลูก พอแล้ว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 ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย